อ้าว
เป็นสีส้มแล้วแบบ
โอ้โห มันสุดยอดมากเลยตอนนี้คืออากาศค่อนข้างจะหนาวมากครับ โอ้ย รอครับรอ รอทีมงานชาวคณะกำลังเคลียร์กันอยู่ครับ ไม่จบครับไม่จบ
ทีมงานชาวคณะนะครับ
กัน ไป ทำเวลาเสียมาสองวันละ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูนี่นะครับ ดอกกุหลาบพันปี ไปดูกวางกวาง กวางเรนเดียร์ ไปดูกวางเรนเดียร์
ตอนนี้ก็เราอยู่ปากทาง
มี จุด
ทางเข้ากิ่วแม่ปานนะคะแล้วก็อันนี้
ไกด์
ไกด์ไกด์หนุ่มของเรา
น้องส้มครับชื่อน้องส้ม
น้องส้ม เด็กชาย
ไปครับ
สุโขครับ
เด็กชายสุพจน์แซ่วะ
นำไปเลยครับนำไปเลยครับ
เดินหน้าเลยครับนำไปเลยครับ
ข้างในนี้เขาจะไม่ให้สูบบุหรี่นะครับ
ครับ
ฮะ
โอเคนะครับ
และจะไม่ทิ้งขยะจะไม่ให้ออกนอกเส้นทางนะครับ
ครับผม อนุรักษ์ครับธรรมชาติล้วนๆ ตายแล้วทีมงานช่างภาพพร้อมลุย อ่าสุดยอดเลยครับ
สุดนะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าป่าครับ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าน้ำมูกจะไหลครับ ไม่ได้เป็นหวัดนะครับ
เก็บไว้ด้วยนะ
อันนี้มีผู้เดินทางอยู่เหลืออยู่สี่คนนะครับ ที่ รอดตายมาถึง
Navigator Navigator เหลืออยู่สี่คน
ตอนนี้เริ่มจะคัดตัวออกไปทีละคนทีละคน
กำจัดจุดอ่อน
เริ่มจากน้องกุ้งนะครับ
เหลือสองคน น้องกุ้งนะออกไปก่อนแล้ว
ตามด้วยน้องเอื้อย
เอื้อยแม็กออกไปแล้ว
แม็กนี่ต้องออกเพราะ จำยอมนะครับเพราะว่าแฟนเขาไม่สู้ครับต้องรีบไปทำงานต่อ
อ่าครับนี่ อันนี้เป็นวิวฝั่งตะวันออกฮะ
โอ้โห อากาศหนาวมากเย็น เยี่ยม
สุดๆ
รู้รู้สึกรู้รู้สึกเริ่มท้อ
รู้สึกเริ่มท้อแล้วครับเพราะน่องเริ่มละลาย
รู้สึกเริ่มท้อครับ
แค่เดินไปเดินมอรามกูยังเหนื่อยเลย ว่าภาษาอะไรกับขึ้นดาว
ออกไปแล้วก็ได้นะ
อย่าเสียงดังครับเดี๋ยวกวางตกใจ เดินเลยเดินสบายเนาะ โหเนี่ย เรียลลิตี้โชว์จริงของแท้ แบมพอป่ะน่ะ
พอพี่
เหลือเฟือเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำตกป่ะ
อันนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะฮะ
เหมือนมันลิงอยู่บนยอดใบไม้แล้ว
ฮะ ทานพูดไปนี่ หอบ หอบไป
เหมือนใบไม้เป็นน้ำแข็งว่ะ
มันนี่แค่หนู
นั่นน่ะขาวๆอ่ะ
ไม่ใช่แข็ง
เหรอ
โอ้เขากับน้ำเลย
โอ้โห นี่ครั้งแรกของการเดินป่าอย่างนี้เลยนะผมเนี่ย
ผมเดินเข้าน้ำตกหลายครั้งแล้วครับพี่แบบเนี้ย
นี่ไงอะไรวะ โอเคข้าวเทียม
ใบบางที่สุดในโลก มีมาสองร้อยสามสิบล้านปี
ถือหน่อย
นี่เฟิร์นโบราณนะฮะ
ใบหนาแค่หนึ่งเซลล์ โอ้
นานเลย
เฟิร์นโบราณนะฮะ ด้านล่างนั้นเป็นน้ำตกนะฮะ
ไปเดินต่อเลยครับ
โอ้โหเส้นทางฮะแบบอือหือ
เย็นมาก
ถือว่า สวดยอดไปเลย อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ป่าแม่
ผาเมฆ
ทำไมถึงเรียกป่าเมฆ
เพราะ
ปกติจะมีหมอก
เพราะว่าไอ้ปีหนึ่งนี่จะมีเมฆปกคลุมเกิดตลอดทั้งปีนะฮะ
อืม เต็มนี่เลยครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คือเราไม่ค่อยเห็นนะ มันต้องอยู่หนาวกว่านี้ใช่ป่ะถึงจะชัดกว่านี้
อากาศนี่ถือว่า หนาว โอ้เย็นมากครับ เย็นชื้นนะฮะ ด้านข้างนี้ก็จะมีเสียงน้ำตกตลอดเลยนะฮะ
หาชมไม่ได้นะครับ
โอ้มีน้ำตกสายใหญ่ด้วยครับ
ในเมือง นี่คือแบบว่า
Amazing Thailand จริง
ขอเต็มเต็มแก้วอากาศ คือมันเย็นเข้าไปในจมูกอ่ะ มันสดชื่นนะรู้สึกว่าปอดมันแบบ หมดเลยอ่ะแบบ นี่เอาไปให้แม่ดูนี่แม่เขากรี๊ดอะเนาะ
อ่า
แก้ว แม่แก้วอยากมา
<laughs>
บางคนเขามาเที่ยวแค่ดอยอินทนนท์เขาไม่ได้มาถึงจุดนี้นะ
อันนี้ป่าต้นน้ำนะครับ ดูครับความอุดมสมบูรณ์ของ บ้านเรา
ยอดเลยครับ
นะฮะ
ไม่เที่ยวไม่รู้นะครับ
สุดยอดจริงๆ
หนึ่งสอง
ป่าต้นน้ำน้ำพวกนี้ก็ไหลไปถึงกรุงเทพใช่ไหม ยีวันจะไหลไปถึงกรุงเทพ
อันนี้มันไหลไปถึงแม่น้ำแม่น้ำ บางปะกงไม่ใช่ อะไรวะแยงซีเกียงเป็นต้นกำเนิด
บ้า เราเดินต่อ นี่ผ่านมากี่จุดแล้วครับ
สาม
สามจุดแล้ว ต้นอะไรนะ แคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
รีโพเนีย
ลิโพเนีย ลิโพ
กบนางนก
ว้าว มีลักษณะเหมือนรัง